ฮัลโหลค่ะเดี๋ยวสั่งข้าวหมูกระเทียมเพิ่มไข่ดาวให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวส่งที่อยู่ตามหมุดเลยอะค่ะ อ๋อบอกป้อมยามได้เลยค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล
ว่าไงคะ
อีแพรคะทำงานอังกฤษหรือยังคะ
ไอ้เหี้ยยังเลยว่ะเออมึงมันส่งวันไหนวะ
อืม อีก3 วันค่ะ
เอาดีๆไอ้เชี่ยมึงกูยังไม่ได้เริ่มทำเลยเว้ย ไอ้สัตว์เออ เออมึงแป๊บหนึ่ง
ตายตายกันหมดแน่อืม
พ่อกูโทรมาวะ เดี๋ยวกูโทรกลับ แป๊บหนึ่ง อืมโอเค
โอเค
ฮัลโหลลูก ทำอะไรอยู่กินข้าวยัง
ยังเลยค่ะพ่อ
เอ้า เย็นป่านนี้แล้วไปหาอะไรกินก่อนสิลูก ฮะแล้วออกไปไหนใส่แมสบ้างเปล่าแอลกอฮอล์พกไหม
อืม
อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะ
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
อืมแล้วเนี่ยดูซิห้องรกป่ะเนี่ย เนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยกี่วันซักทีฮะอย่าปล่อยให้มันเหม็นนะลูก
โอเคเข้าใจแล้ว
แล้วเนี่ยเราเป็นผู้หญิงอยู่ตัวคนเดียว ระวังด้วยนะไปไหนมาไหนกลับห้องมาเนี่ยล็อกประตูด้วยนะเข้าใจเปล่าแล้วอย่าไปชวนเพื่อนมาทำอะไรไม่ดีนะ
อือหือ โอเคครับ
แล้วจะกลับบ้านเมื่อไหร่อ่ะ กลับมาหาพ่อบ้างนะลูก
อืม โอเคถ้าหนูว่างเดี๋ยวหนูกลับไปหา ฮัลโหลมึง มึงกูโดนพ่อกูอีกแล้วค่ะ คือ
ว่า
งง มึงคือกูโดนพ่อกูเทศอีกแล้วยาวเหยียดมากครั้งนี้เอาจริง
ครั้งนี้เรื่องอะไรอีกล่ะครับ
ๆมึงก็ที่กูย้ายมาอยู่หอใหม่ไงมึงก็รู้ว่าพ่อกูเป็นยังไงอะ
โอ้ยแพ้มึง พ่อมึงก็อย่างเงี้ย
เออก็ใช่แหละ เออมึงแล้วงานอังกฤษนี่มันกี่คะแนนวะ
15มั้ง
เอาดี
แต่แม่งเยอะมากมึง
ๆไอ้เชี่ยเออจริงเยอะจริง
เยอะมาก แม่ง กูท้อเลยอะ
เออมึงกูว่ากูไปทำก่อนดีกว่ามึงคือถ้าเกิดว่ากูไม่ทำตอนนี้ก็คือไม่ทัน
รอลอกอยู่นะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวกูส่งไปให้ลอกโอเค
เหมือนเดิมค่ะ love love มึงบ๊ายบาย
อืมเจอกันบ๊ายบาย
เอ้ยแพร
อืม
แล้วสุ่มเอาไงเนี่ยจะมาหากูปะ
ไปอยู่แล้วรออะไรอะคะไปสิ เฮ้ยไอสัตว์มึงแป๊บหนึ่ง พ่อกูโทรมาวะเดี๋ยวกูโทรกลับไป
พ่อมึงมันคอลเซ็นเตอร์ปะเนี่ย
เออแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวกูโทรไป
เคจ้า
อืม
อ้าวศุกร์นี้กลับบ้านป่ะลูก พ่อจะทำข้าวผัดกุ้งของโปรดหนูนะ
อืมไม่น่าได้กลับอ่ะน่าจะไปบ้านเพื่อนอะ
เอ้า อย่างนี้ก็อดกินของโปรดอีกแล้วอะดิ แหม
อืมพ่อเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะหนูยุ่งอยู่อะ
อ่าอ่า
เชี่ยมึงอีแพรมึงดูนี่
อืม ไหน
กระเป๋าใบนี้สวยไหมคะ
ไอ้เชี่ยมึงสวยสัตว์มึงเท่าไหร่
4,000เองมึงลดตั้ง 10%แน่
เอาดีๆ
มึงใช้คู่กูต้องจัดแล้วนะ
ของมันต้องมีใช่ปะ งั้นเดี๋ยวกูไปขอตังค์พ่อก่อนค่ะ เออมึงเดี๋ยวกูไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูโทรไปนะคะ
เคครับมึงโทรมาละกัน
โอเค โอเค อืมเจอกัน มึงไอ้เชี่ยมึงกูเบื่อพ่อกูอะ
เอ้า ทำไมอีกอะ
มึงคือเขาทักมาหากูทุกวันเขาทำเหมือนกูเป็นแบบเด็กเลยเว้ย ไอ้เชี่ย
มันก็ไม่ต้องตอบดิ ดองๆไว้ก็ได้ นานๆทีค่อยตอบไง
เออก็จริงว่ะไอ้เชี่ย
เออมึงดูคลิปที่กูส่งไปให้ดิ ตลกศาสตร์
ไหนไหนไหน
มึงชอบชัวร์
เออเออกูเคยเห็นอยู่ไอ้เหี้ยตลกจริงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
กูดูรอบที่ 8แล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
เออ ฮัลโหลว่าไงมึง
มึงกูมีเรื่องจะเมาค่ะ ฟังไหมคะ
ว่า
มึงคือแบบจำคนที่เราเจอในซูมได้ปะ คนนั้นอะ
จำได้ใครอะ
มึงคือนางแอบแซบกับเพื่อนในห้องเราเว้ย อืม พ่อเป็นอะไรอะทำไมพ่อไม่รับสายหนูอะพ่อตัดสายหนูทำไมอะ แล้วทำไมไลน์ไปถึงไม่ตอบอะ
พ่องานยุ่งอะลูก
พ่อเป็นอะไร พ่อเงียบทำไมอะ พ่อตอบหนูมาดิ พ่อไม่ได้ยินหนูเหรอ
หนูใจเย็นๆก่อนสิลูก คือหนูก็รู้ว่าปกติอะพ่อทำงานเยอะ เนี่ยเดี๋ยวคนนู้นก็โทรมาคนนี้ก็โทรมา
พ่อเอางานยุ่งมาบอกหนูเนี่ยนะ ไม่ต้องบอกหนูก็ได้ แล้วทำไมต้องไม่ตอบอ่ะไม่เข้าใจอ่ะพ่อเป็นอะไรหรือไม่อยากคุยกับหนูแล้วอ่ะ หนูไม่เข้าใจพ่อเลยอ่ะ พ่อมีอะไรไม่บอกหนูหรอ
อ่ะ
ถ้ามันไม่มีอะไรก็บอกมาดิ
หนูเป็นอะไรอะลูก
หนูไม่ได้เป็นอะไรพ่อนั่นแหละเป็นอะไร
หนูใจเย็นๆก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพ่อ
ไม่พ่อไม่
อ่ะเดี๋ยวพ่อทำงานเสร็จ แล้วเรามาคุยกันนะลูก
ไม่หนูต้องการคำตอบจากพ่อตอนนี้เลยว่าพ่อเป็นอะไรอ่ะ
นะ ขอพ่อทำงานก่อน ได้ไหมลูก
ไม่อ่ะ หนูต้องการคำตอบจากพ่อตอนนี้ว่าพ่อเป็นอะไรทำไมต้องไม่บอกหนูอ่ะ พ่อเป็นอะไรอ่ะ พ่อเงียบทำไมอ่ะ พ่อบอกหนูมาดิ มันมีเรื่องอะไรเหรอที่พ่อไม่บอกหนูอ่ะ พ่อไม่อยากคุยกับหนูแล้วใช่ปะ พ่อเป็นอะไรพ่อบอกมาดิ
คนที่ทำงานพ่ออะ
พ่อจะอ้างอะไรอีกอะ
เพื่อนที่ทำงานพ่อป่วย เขาติดโควิดลูก แล้วพ่อก็เพิ่งไปตรวจมา พ่อก็ติดเหมือนกัน
แล้วทำไมพ่อถึงไม่บอกหนูอ่ะ นี่มันเรื่องใหญ่มากเลยนะพ่อทำไมพ่อถึงไม่บอกหนูอ่ะ
พ่อไม่ได้อยากปิดหนูนะลูก
หนูไม่อยากอยู่คนเดียวแล้วอ่ะ
ปกติพ่อโทรไปหนูก็ยุ่งทุกที หนูก็บอกหนูมีงานหนูต้องทำงานหนูเครียด
ยุ่งแค่ไหนหนูก็ตอบพ่อได้อ่ะ
พ่อก็ไม่ได้อยากจะไปเป็นความเครียดให้ลูกเพิ่มอ่ะ
พ่อ หนูเป็นลูกพ่อนะทำไมหนูก็ต้องอยากรู้อยู่แล้วว่าพ่อเป็นอะไรอ่ะ
พ่อขอโทษนะลูก
พ่อจะขอโทษหนูทำไม
เดี๋ยวพ่อก็หายแล้ว อยู่คนเดียวอะไรล่ะลูกอย่าพูดอย่างนั้นดิ เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวเองลูกโควิดเนี่ย ร่างกายพ่อแข็งแรงขนาดเนี้ยพ่อโทรหาหนูได้ทุกวันหนูไม่เห็นเนาะ
พ่อจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม
เดี๋ยวพ่อก็หายแล้วนะไม่เกิน2 อาทิตย์ แล้วหนูก็กลับมาบ้าน แล้วเดี๋ยวเรามากินอะไรอร่อยๆกัน นะลูก ไม่ต้องร้อง
พ่อสัญญากับหนูนะ
โรคกระจอกแค่นี้พ่อไม่เป็นไรหรอก นะ
แล้วเมื่อไหร่พ่อจะได้เตียงอะ
แบบ พ่อแข็งแรงไงเขาก็เอาเตียงไปให้คนอื่นก่อนนะลูก นะ ไม่เป็นไรหรอกลูก เดี๋ยวพ่อก็หายแล้วนะ ช่วงนี้หนูดูแลตัวเองไปก่อน
พ่อนั่นแหละ
แล้วก็ อย่าลืมล้างมืออย่าลืมใส่แมส เนาะอย่าออกไปพบเจอใครเยอะแยะนะ แล้วเดี๋ยวกลับมาแล้วเราเจอกันนะลูก
อืม พ่อกินอะไรยังอาการดีขึ้นไหม
กินแล้วลูกโอ้ยพ่อดีขึ้นเยอะแล้ว
หนูคิดถึงพ่อนะหายโควิดแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกัน เนาะ
ค่ะลูก คิดถึงหนูนะลูก
อืม หายไวๆล่ะ คิดถึงเหมือนกันค่ะ ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ ใช่คุณแพรวาแซ่หวัง เป็นญาติของคุณสุภกิจแซ่หวังหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
แพทย์หญิงสิริวัลจากโรงพยาบาลนะคะ มีข่าวร้ายจะแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับคุณสุภกิจที่มีอาการเชื้อโควิดลงปอด ทางแพทย์และโรงพยาบาลได้ช่วยด้วยการปั๊มหัวใจและให้ยาปฏิชีวนะอย่างสุดความสามารถแล้ว แต่ร่างกายของคุณสุภกิจไม่สามารถรับไหว และไม่มีการตอบสนอง คนไข้เสียชีวิตแล้วเวลา 5 ทุ่ม 30 ทางโรงพยาบาลขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เดี๋ยวทางโรงพยาบาลจะส่งข้อมูลรายละเอียดและการรับตัวคุณสุภกิจให้นะคะ
ค่ะ พ่อกลับมาก่อนได้ไหมอะ ทำไมแพรทำอะไรไม่ได้เลยอะ